สะพานที่สวยหรูเนาะพี่น้อง หม่องนั่งกะสวยหรูเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดสวยงามมากเลย ที่นั่งก็เลิศหรู รีวิว หม่องนั่งข้างนอกก็มีเด้อพี่น้อง ที่นั่งข้างนอก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ได้มาเที่ยวเมืองประเทศเขมร เมืองเสียมราฐหรือเสมราฐ เสมเรียบเนาะพี่น้อง โอ้ จักเมืองหยังแน่ดอก แต่ว่าเมืองบ้านเพิ่นน่ะพี่น้องสะอาดเด้อ บ่ได้สกปรกคือเฮาเห็น เมืองบ้านเพิ่นไม่น่ากลัวเหมือนที่เราคิด ไม่เหมือนชายแดนนะคะ เมืองนี้ออกจากบ้านแหลม 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทางไอ้ติดฝั่งไทยกี่ชั่วโมงนะ
ฝั่งไทย
ฝั่งไทย
ติดสระแก้ว
ติด
ติด
สระแก้ว 3 ชั่วโมงเนาะ ไอ้ตลาดโรงเกลือ 3 ชั่วโมง แต่ว่าช่องจอมสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 2 ชั่วโมงใช่ไหม เออ 2 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นสะอาด เป็นแหล่งท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจเข้ามาสอบถามได้ หรือว่าโทรหาแท็กซี่ได้ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้ เขาบริการดีมากเนาะ เพิ่นไปฮับอยู่อั่น <coughs> ด่านบ้านแหลมมา ค่ารถ 3,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จ่ายค่าเพิ่นนั่นพาทัวร์ อันนั้นก็คุยกันเองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทร แล้วก็เฟซบุ๊กพี่เพิ่นไว้ให้เนาะพี่น้อง เพิ่นพาเที่ยว ที่นี่มีอะไรที่ท่องเที่ยวมั่ง
มีนครวัด นคร
นครวัด นครธม แล้วก็อะไรอีกที่เราไปเมื่อวาน
มีนครวัด นครธม ชมพระอาทิตย์ขึ้น ชมพระอาทิตย์ตก
ชมพระอาทิตย์ขึ้น ชมพระอาทิตย์ตกเนาะพี่น้องเนาะ
มีทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
มีทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ผู้ใดสนใจกะแวะเวียนเข้ามาเบิ่งได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้นั่งทางหน้า ได้รีวิวให้เพิ่นเนาะ ได้รีวิวให้แท็กซี่พร้อมพี่น้อง โทรหาเพิ่นได้ เดี๋ยวสิลงเบอร์เฟซบุ๊ก แล้วก็สิลงเบอร์โทรให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิได้ติดต่อมาทางนี้ล่ะพี่น้อง ติดต่อทางเพิ่นโดยตรงเลย เพิ่นสิเป็นทัวร์พาทัวร์โดยตรงพี่น้อง อยากกินหยังก็บอกเพิ่น เพิ่นเว้าภาษาไทยเก่ง ภาษาไทยเขาจะพาแลกเงินด้วย พาแลกเงินแล้วก็พาเที่ยว แนะนำตรงนั้นตรงนี้ ฝรั่งก็ไม่ต้องกลัวค่ะ อันนี้พี่น้องรถเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ รถเพิ่นก็สวยงาม มีที่นั่งกี่ที่นั่งคะ
11 ที่นั่ง
11 ที่นั่งเนาะพี่น้องเนาะ 11 ที่นั่ง นั่งราคาคุยกันได้ค่ะ ราคากันเอง น้องเขาเราเอาราคาไม่แพง นี่ประเทศเขมร ขับรถฝั่งขวาเด้อพี่น้อง ขับรถฝั่งขวา เออขับรถฝั่งขวาเหมือนทางยุโรปเลย นี่พี่น้อง ถนนสวยงามอันนี้อยู่ที่เสียมเรียบเนาะประเทศกัมพูชา
เดี๋ยวเราจะแวะคาเฟ่ดังที่สุดในเมืองนี้ครับ
เบิ่ง เดี๋ยวพี่เขาจะพาเที่ยว แล้วก็พาแวะคาเฟ่ที่ดังที่สุดใครมาต้องเช็คอินเนาะพี่น้องเนาะตรงนี้เหรอ
ใช่
คาเฟ่ผับนี่เหรอ
บราวน์คาเฟ่
คาเฟ่ผับ
ไม่ใช่ นี่ข้างหน้าเราเนี่ยตรงรถจอดเนี่ย
ตรงรถจอด อ๋อ นี่คาเฟ่ตรงนี้ นี่พี่น้องเพิ่นก็สิมียามบริการอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปเบิ่งว่า มันสิจับคือเพิ่นว่าบ่เนาะพี่น้อง มีบริการด้วย มีคนเปิดประตูให้ด้วย บริการอย่างดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้รีวิวให้เพิ่นพี่น้อง นี่ มาเบิ่งว่าเพิ่นพากันเข้าไปรถเด้อนิโคลาย นี่มาเบิ่งว่าเพิ่นบริการดีส่ำใดพี่น้องเพิ่นมารับต้อนรับอย่างดีนี่ก็สิพากันย่างเข้าไปแล้วพี่น้อง นี่พากันย่างเข้าไปแล้วนี่ มาเบิ่งว่าคาเฟ่เพิ่นสิจังใดจังใดนี่เด้อพี่น้องคนพาทัวร์นี่ นี่เช็คอินคนพาทัวร์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็นรีวิว อันนี้เมนู อันนี้เมนูที่เราจะกินมี breakfast ด้วย มี breakfast ด้วย นี่เข้ามาข้างใน นี่พี่น้อง คนเช็คอินหลายทั้งฝรั่งทั้งหยังเนาะ เช็คอินเยอะมากทั้งฝรั่งทั้งคนไทย นี่พี่น้องนี่ทั้งฝรั่งทั้งคนไทย เดี๋ยวให้ดูอาหาร ถ่ายได้ไหมนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ที่เช็คอิน พาเที่ยวพาทัวร์มีอะไรมั่ง นี่พี่น้องมาเบิ่งว่ามีอย่างแหน่เฮาต้องกินเฮาต้องสั่งเนาะเฮาต้องสั่งเบิ่งว่าอันใดเพิ่นแซ่บหนุ่มพี่เอาอันนี้ พี่เอาขนมอันนี้ ข้างบน ฮะ โอ้ยอ้วนช่างแม่มัน <laughs> นี่เด้อพี่น้องคนพาทัวร์หันหน้ามาให้ดูหน่อยนี่คนพาทัวร์นะ ใครที่อยู่สวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์หรือประเทศไหนก็ได้ติดต่อพี่เขาได้เลยค่ะ นี่พี่น้อง คนพาทัวร์นี่ นี่รีวิวให้ทางร้านเขาด้วยเนาะพี่น้องเนาะ รีวิวให้ทางร้านเพิ่นนำ นี่เด้อพี่น้อง กาแฟก็บ่แพงเนาะ กาแฟก็ไม่แพง นี่ร้านอาหารพี่น้อง ร้านกาแฟ นี่ร้านกาแฟพี่น้อง ร้านกาแฟ มีผลิตภัณฑ์ที่สวยหรูเนาะพี่น้อง หม่องนั่งกะสวยหรูเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดสวยงามมากเลย ที่นั่งก็เลิศหรู รีวิว ที่นั่งกว้างใหญ่มาก มีที่เที่ยว มีที่เที่ยว ผู้คนมากมาย ร้านกาแฟดังที่เมืองเสียมเรียบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ลูกหลานที่พากันมานั่ง หม่องนั่งข้างนอกก็มีเด้อพี่น้อง ที่นั่งข้างนอกก็มี ร่มรื่นเย็นสบาย ร่มรื่นเย็นสบายพี่น้อง สวยงาม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเมนู ฝั่งนี้ก็สิเป็นปั๊มน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ปั๊มน้ำมันสวยงามพี่น้อง นี่ค่ะ เราสั่งไปกินในรถ โอ้ย ช้อนร่วง สั่งไปกินในรถใช่ไหม Vi tar med va, Daniel? ทอแม่ นี่ขนมคุกกี้ มีเยอะแยะ นี่ ขนมคุกกี้ ส่วนตรงนี้ก็ที่เยอะแยะเลย เขาถือออกไปกินนำเนาะพี่น้องเนาะ เขาไปกินในรถ แต่ว่าเฮากะออกมาเที่ยว พามาชมบรรยากาศก่อนที่สิพากันเดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งถนนบ้านเขาสะอาดสะอ้านเด้อพี่น้อง ถ่ายไปทางพุ้นบ่ได้เพราะว่าแสงแดดเนาะ ก็สิถ่ายทางนี่เอา นี่ อันนี้บ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเมืองเขมร นี่ถ่ายยูทูบไว้ให้พี่น้องเบิ่งนำ สิเป็นวัด สิเป็น อันนี้รถโดยสารเด้อพี่น้อง รถประจำทางเนาะ บ่แม่นรถทัวร์เด้ รถประจำทางบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นยามเพิ่นเปิดประตูเปิดหยังให้เนาะพี่น้องเนาะ ยามเพิ่นเปิดประตูเปิดหยังให้ ยามเฮาสิเข้าไปกินกาแฟ นี่ร้านกาแฟเด้อพี่น้องเนาะ เช็คอินร้านกาแฟ ร้านกาแฟดังเพิ่นว่าในเมืองนี่ ร้านกาแฟดังในเมืองนี่พี่น้อง